เข้ากับหน้าเราเพราะงั้นใครที่รู้ว่าทรงประมาณไหนของตัวเองที่แบบมันมันเหมาะก็บอกช่างบีบเป็นจุดๆไปแล้วแบบอย่างอันนี้ก็คือผมบอกเขาว่าข้างๆอ่ะขอตัดสั้นเพราะว่าผมอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าเกิดผมยาวอ่ะหัวจะฟูเป็นสิงโตก็เลยขอเขาตัดสั้นแต่ว่าความยาวข้างบนอ่ะก็คือยังเลี้ยงเอาไว้เหมือนเดิมแล้วแค่แบบว่าซอยให้มันบางครับเป็นไงตรงนี้ดีไหมทรงนี้เหมาะกับพี่พีมากเคสได้หลายลุคเลยขอบคุณครับช่างครับช่างตัดผมมาดีแล้วครับคุณเซรามิกคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันนะครับสวัสดีทั้ง สองพันสี่ร้อย คนตอนนี้ด้วยนะครับนี่ฮาวคงบังวาชินเจ้าครับ Can you say okay to every Filipino fans Mahal ko kayo มาได้แป๊บๆนะเดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะครับโอเคได้เลยครับคิดถึงนะครับอุ้ยแต่ว่าทุกคนไลฟ์ใน TikTok เนี่ยมันจะเซฟไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นก็ใครที่กดอัดอยู่นะครับฝากกดอัดแล้วก็ฝากอัปโหลดลงโซเชียลด้วยนะครับครับบอกเดินเข้าไปบอกพี่เขาพี่ครับขอทรงอย่างแบดจะได้ทรงอะไรครับทรงอย่างแบดผมว่าได้ทรงเดียวกับพี่นักร้องนำแน่เลยพี่เขาเขาเก่งมากเลยนะครับทุกคนผมมีพี่เขาเป็นไอดอลนี่ฮาวทุกคนวันนี้ผมมี topic ผมมี topic ในการคุยเดี๋ยววันนี้เราจะผมจะมาไลฟ์ประมาณสักสักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีแบบกรุบกริบนะครับทุกคนเพราะว่ามีภารกิจในวันนี้ในพรุ่งนี้ที่ต้องทำเยอะมากครับตั้งแต่เช้าเลยก็อยากมาพูดคุยกับทุกคนให้หายคิดถึงนะครับพี่พีทไลฟ์นานหรือยังครับเพิ่งจะเปิดไลฟ์เมื่อกี้เลยครับใครที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ก็ได้ดูกันเต็มๆเลยนะ So this is my first solo live of the month. So happy to see you guys here. And for tomorrow I will have like a like a fan meeting in Tokyo for so many days. Yeah. Cause I have some other work to do also นะครับ And also after after I finish fan meeting in Tokyo, I will go to like Philippines and in many countries. So if you guys buy the ticket already, see you guys here, see you guys there.
Please enjoy yourself all over the world. Yes, thank you so much. ทุกคนเชื่อไหมว่าความฝันของผมอะคือจริงๆแล้วผมอะคืออยากทำงานอะไรก็ได้ที่ได้ทำไปด้วย แล้วก็มีเวลาพักผ่อนแล้วก็รวมถึงแบบว่า คือได้ทำงานแบบเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ยิ่งได้ทำงานแบบรอบโลกหรือว่าแบบมันเหมือนในการแบบทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยอะมันคือความฝันของผมแล้วคือแบบตอนเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นฝันเล็กๆที่มันกลายเป็นจริงผมแบบผมแฮปปี้มากเลย สวัสดีทั้ง สองพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ทุกคนวันเนี้ยผมมีมีอะไร คือจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยผมมาซื้อมาเองเจเด้รู้ไหมมันคืออะไรครับทุกคน จริงๆแล้วว่ามันคือ Hey yo what's up จริงๆแล้วมันคือกล่องเครื่องมือครับ คือคือผมอะพอแบบพอเรามีห้องส่วนตัวเรามีพื้นที่ที่แบบที่ต้องดูแลเองใช่ไหม เวลาแบบจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรทีมันมันคือมันต้องแบบว่า มันเหมือนต้องทำเองแล้วอะแต่เหมือนผมว่าเป็นคนที่คือของที่บ้านมันมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบที่จะเสียหายเยอะไง แต่คือเขาเรียกว่าซื้อให้อุ่นใจไว้ก่อน มันเป็นชุดเครื่องมือครับ คือชุดเครื่องมือเนี่ยผมซื้อมาแบบกะซื้อมามีครบเลย เยอะมากมีประมาณสิบกว่าอย่างทุกคนเป็นไหมซื้อมาแบบซื้อเผื่อไว้ก่อนน่ะ แต่จริงๆอะเอาที่มันใช้ได้อะเนี่ยที่ผมใช้ได้นะใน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 กระเป๋าไปเนี่ยมันมีอยู่แค่มันมีแค่ไม่กี่อย่างอย่างอันเนี้ยนี่อันเนี้ยคัตเตอร์เนี่ยใช้ตัด อันเนี้ยใช้เป็น ส่วนอันเนี้ยอันเนี้ยครีมเนี่ยอันนี้ครีมทุกคนเอาไว้ทำอะไร ถ้าเกิดถามผมผมจะเอาไว้แค่ดัดลวด ดัดลวดเฉยๆ เล็กๆ อันนี้ดัดลวดนะ อันต่อไป เผื่อเป็นความรู้นะครับทุกคน ครีมทาหน้าค่ะ นั่นสิครับไหนลองดู ครีมมาไว้ทาหน้า แฮ่ <laughs> คนละครีมหรือเปล่าอะครีมอันเนี้ย เอาไว้ตัด และอันนี้ล่ะ ทุกคนสงสัยไหมว่าอันเนี้ยความแตกต่างของอันนี้แตกต่างจากกรรไกรยังไง How the difference between normal scissor and this two มันเอาไว้ทำอะไรทุกคน สมมติว่าหยิบขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมจะเอาไปตัดนะ ตัดกระดาษ นี่ อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ผมซื้อมา แล้วก็มีบรรดาไขควงต่างๆ เยอะมาก เอาไว้ตัดต้นไม้ครับ อุ้ยจริงเหรอ อันนี้คือเอาไว้ตัดต้นไม้เหรอครับทุกคน ใช่ไหม อันนี้คือเอาไว้ตัดต้นไม้ใช่ไหม พีทครับ <laughs> พีทครับวิศวะอยู่ข้างตัว <laughs> ไปก็ช่วยเถอะ <laughs> ไม่คือทุกคนคนเราอ่ะมันต้องเติบโตมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะงั้นน่ะ เราก็จะใช้อุปกรณ์เท่าที่เราใช้ได้แล้วกันครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไงหรือว่าเราจะใช้อุปกรณ์มาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันสมมุติ เป็นแบบเสียงกล่อมนอนเหรอ มันก็มันก็ได้อยู่นะ มันได้เหรอ ชิ้นต่อไปครับ อันเนี้ย นี่ อันนี้เนี่ย บอกตรงๆนะ ผมเคยเห็นมันที่เดียว ก็คือตามพวกของจาก ตื้อๆของเวลาเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาทุกคนจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยถ้าเกิดมันมีประกอบเนี่ยเขาจะให้อันเนี้ยมาหนึ่ง อันเนี้ย คือให้ผมมาประมาณ เกือบสิบอัน ไม่รู้จะเอาไปขายอะไรบ้าง มีไว้ก่อนอุ่นใจ มีไว้ให้อุ่นใจครับทุกคน เอาไว้ปอกสายไฟอุ้ยขอบคุณครับ เนี่ยทุกคนคือแบบ ผมไม่ต้องถามหรอกครับวิศวะผมถามทุกคนในนี้ก็ได้จริงไหม คุณจะเปลี่ยนอาชีพเป็นช่างซ่อมแล้ว <laughs> นี่เราก็มีไขควงแบบไขควงไขควงนี่เราผมสงสัยอันนี้มากทุกคน อันนี้มันคืออะไรอะ อันนี้ หรือมันคือไฟแช็ก ผมรู้ผมสนุกนะ ผมรู้สึกว่าผมดูสนุกมากเลยตอนเนี้ย ครับ ทั้งหมดก็ประมาณนั้นครับทุกคนเอาเป็นว่าเรื่องของช่างปล่อย ปล่อยกล่องดีไว้ก่อน ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างผมมาคุยกับทุกคนดีกว่า รู้สึกว่าวุ่นวายมากเลย พี่พีทอวยพรหน่อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันไหนอ้าวอ้าวอ้าวแชทหายครับทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ พรุ่งนี้อวยพรหน่อยพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกล ขอให้พรุ่งนี้นะครับอุ๊ย น่ารักจังขอให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนนะครับไม่ว่าใครที่จะเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็ขอให้ทุกคน เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับอย่าขับรถ แบบหวาดเสียวละกันขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าช่วยเหลือกันบนท้องถนนนะครับแล้วก็ขอทุกคนมีความสุขในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ใครที่กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่บ้านก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ปีนี้เรียกว่าแบบเป็นปีที่เหมือน festival ที่บ้านเราเริ่มกลับมา ครื้นเครงแบบคึกคักใช่ไหม ขอให้ทุกคนสนุกนะครับ I haven't seen Peat wearing a headdress recently. Oh, for for my headband that almost previous life that I, I, I wear in every life, I forgot it at my home. And for the new one from you guys that give it to me in every event, something is my, already in my home, but for now I didn't take it to the room. So maybe next time นะครับ Maybe next time I will wear a new a new headband. แจ็คเป็นคาวบอยอุ้ยเพลงเนี้ยคือผมมาเห็นใน TikTok อะเยอะมากเลยนะ มีมีเนื้อเพลงไหม แจ็คเป็นคาวบอย ทุกคนผมชอบมากเลยอะอย่างไลฟ์ล่าสุดที่ที่ผมร้องวันนี้เป็นวันสงกรานต์อะแล้วพี่ พี่ล่ามเขาก็ร้องร้องตามผมด้วย ผมรู้สึกขอบคุณพี่เขามากเลยครับ พี่ๆครับขอกำไลหน่อยครับพรุ่งนี้หนูยังไม่หยุดเลย สู้ๆนะครับ ขอให้ทุกคนที่พรุ่งนี้ยังไม่หยุดก็สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ขอให้ได้หยุดไวๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบสามแล้ว มีใครปะแป้งหรือยัง มีแล้วครับทุกคน มีคนชิงปะแป้งผมไปก่อนแล้วคนแรกเลยยังไม่ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย วางแผนไปกินอาหารญี่ปุ่นหรือยังคะ ทุกคนมีแผนไหม คือจริงๆอะผมมาเคยไปโตเกียวมาแล้วหนึ่งรอบ แต่นั่นก็ประมาณ สาม สาม สามสี่ปีอะตั้งแต่สมัยเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือเพิ่งจะได้กลับไปอีกรอบนึง ไม่รู้เลยว่าต้องไปกินอะไรดี สมมุติว่า อาหารที่ญี่ปุ่นที่นึกออกก็พวกแบบ ต้องไปกินเนื้อย่างใช่ไหม เนื้อย่าง ทุกคนจริงๆแล้วผมอะ คือผมมาเคยตั้งปฏิญาณตัวเองไว้ว่า จะไม่กิน เนื้อวัว คือเมื่อก่อนกินนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพอไม่กินแล้วแบบมันก็สบายใจดี เพราะว่าผมเกิดปีฉลูด้วย แล้วพอหลังๆมาก็รู้สึกว่ามันก็กินได้บ้าง เลยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดจะกลับมากินเนื้อเนื้อวัวแบบเต็มสูบแบบเต็มที่จริงๆ คือถ้าไม่นานๆไปกินทีอ่ะ ก็จะไปต่างประเทศก็จะขอไปกินครับ แต่เนี้ยถึงเวลาแล้ว โอเคครับทุกคนจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมีมาร์กหน้าด้วยเพราะงั้นผมจะมาร์กในไลน์นี้เลยแล้วกันนะครับ เป๊ะ นี่ ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะไม่รู้ทุกคนใช้เหมือนผมหรือเปล่ามันจะเป็นแบบ เหมือนที่ที่ที่กั้นผมอ่ะ เนี่ยทุกคนมันใส่ง่ายมันก็เป็นอย่างนี้เลย อ่า พี่พีชชื่ออะไรคะอยากรู้มากเลยค่ะ พี่พีชชื่ออะไรคะ สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทอนครับ ยินดี ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ทุกคนผมขออนุญาตนะครับพอดีว่า ช่วงเนี้ย พอดีว่าช่วงเนี้ย สิวมันขึ้น ก็เลยไปทำการไปหาหมอมาแล้วหมอมี ครีมให้ทาก่อนล้างหน้าประมาณสิบนาทีแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะไล่ประมาณสักสิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวไปล้างหน้า แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมก็เลยจะ ทามันในไลฟ์นี้เลยทุกคนก็ดูผมไปด้วยนะครับ นี่ คือผมอะ ช่วงเนี้ยเป็นสิวที่หน้าผากเยอะ เขาเลยให้ยาตรงนี้มาด้วย ก็ต้องทาก่อนล้างหน้าประมาณสิบนาทีครับ ก็ทามันไปเลย อืมหน้าผากไปแล้วครับ So for inter fan I have to like use this cream for ten minutes before cleansing my face in order to like eliminate my acne, to reduce my acne on my face. นี่ครับ ก็ทาไปเลยครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ กลับมาพบกับเอ่อ พี่ skincare routine นะครับ วันนี้เรามาพบกันในช่วง ก่อนล้างหน้านะครับก็ตัวที่เราใช้จะเป็นตัวครีมสีเขียวๆนะครับไม่รู้ว่าทำจากอะไรนะฮะ เราจะทานี้นะครับลงไป ดูในช่วงในเรื่องของการ ครับ ทาไปเลยครับ ทาไป ผมหัวสีขึ้นตรงคิ้วเยอะก็ทาตรงคิ้วไปด้วยครับ อ่า ครบไหมครบไหมโอเค หนวดนี่ต้องทาไหมทุกคนว่าหนวดนี่ต้องทาไหม อ๋อไม่มีเสียงไม่นั่งทามันหนวด เรียบร้อยครับ ทุกคนใครดูคลิปเซี่ยงไฮ้แล้วบ้างเป็นยังไงบ้าง คลิป vlog เซี่ยงไฮ้ที่เพิ่งออกไป ใครที่ยังไม่ดูไปหาดูได้ที่ YouTube มีไม่วายนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วว่าจริงๆมันมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นคลิปกินอยู่นะ มันเหมือนไม่ไม่ใช่คลิปที่แบบผมไปทำงานกับฟอร์ดเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นคลิปกิน เพราะงั้นน่ะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมสองคนน่ะ หรือแม้กระทั่งผมสี่คนน่ะ เหมือนเพิ่มเติมใส่อะไรลงไปในใน vlog ครั้งต่อไปอีกอะทุกคนสามารถแบบพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเพิ่มดูนะ กินทั้งไลฟ์เลย <laughs> จริงอ่ะ เพราะว่าอย่างแรกอะที่มันถ่ายแล้วมันสนุกสำหรับผมมันคือกินไงทุกคน มันจะมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นก็จะกินมื้อกลางวัน มื้อพักเที่ยง อาหารว่าง ขนมก็จะถ่ายอยู่อย่างนั้นแหละครับ ถ้ามีผมมารับรองว่า vlog นั้นคือก็ต้องมีช่วงช่วงกิน What is your skincare routine? For me, in every day in the morning, like like in the morning, I will cleansing my face using my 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 cleansing foam, and after that I will use uh like moisturizer. The first is moisturizer and like a cream, a cream or gel that uh like เขาเรียกว่าไงนะครับ ฟื้นฟูเติมเต็มผิวน้ำ like hydrating gel. Uh, actually, I I use like in every cream that is not is not too hard, and I will end end up day routine by like sunscreen. And in the evening, I use just only like cleansing foam and moisturizer. And yeah, uh, from from today I have so many acne on my face, so I use like acne gel too. I think the most important cream that we have to use in every day to maintain our like good skin is moisturizer. So if you guys won't have like like a, a good skin, I think you you guys have to like finding or searching for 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 the moisturizer that that fit with with your with your skin. ทุกคนครับผมอ่ะผมก็พูดภาษาอังกฤษไปเลย ทักทายเป็นสำเนียงใต้นะคะ สวัสดีครับทุกคน มันไม่ใช่ใต้ ใต้พูดยังไงครับ ผมว่าใต้เนี่ยจะต้องหาตัวช่วยอย่างอย่างจุ้มมาช่วยพูดนะ Please speak I love you Brazil mm, love you. Also can I say I love you baby feet I love you Captain Pete ทุกคนครับ อันนี้ผมจะทาหน้าไปสักประมาณสิบนาทีนะฮะ อยากเห็นสี่กุมารแข่งทำอาหารจัง เป็นเป็นเป็นสามได้ไหมครับ เป็นสามกุมารแข่งทำอาหาร แล้วเป็นอีกหนึ่งกุมารเอ่อนั่งชิมได้ไหมผมเดี๋ยวผมเป็นคนนั่งชิม มีตำนานที่เชียงใหม่ไหมครับพี่พีทจริงๆแล้วมันมีครับทุกคน ตำนานแรกก็คือ จุ้มเนี่ย ฟอร์ดเนี่ย จุ้มเนี่ยเป็นคนที่ผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น ไม่รู้ว่าผูกไม่เป็นหรือว่าเชือกรองเท้าเนี่ยดื้อไม่ยอมฟัง เพราะว่าผมจำได้ว่าตั้งแต่วันแรก วันแรกที่ไปถึงเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าคู่เก่งเข้ามาเป็นรองเท้าผ้าใบเห็นผมก็เห็นว่าผูกตั้งแต่แบบยังไม่เข้าเกตนะผูกไปละหนึ่งรอบปั๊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 บก็เดิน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 ไปเดินไปสักพักหนึ่งเข้าเกตผ่านต่อมาปั๊บเชือกรองเท้าหลุดอ่ะผูกผูกใหม่ผูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอเวลาไปนะครับผูกอ่ะผูกไปหนึ่งรอบสักพักหนึ่งขึ้นเครื่องบิน กินข้าวนู่นนี่นั่น ลง landing ปั๊บออกจากเครื่องบินมาเดินเดินสักแป๊บหนึ่งหลุด หลุดอีกแล้วอ่ะผูกอีกหนึ่งรอบ เป็นสองรอบแล้วครับทุกคน ผูกรอบที่สองเสร็จปุ๊บ มันก็เดินเดินเดินไป ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าออกจากตอออกจากสนามบินผูกอีกหนึ่งรอบ ขึ้นรถไปกินข้าวเดิน ซ้อมโชว์ผูกอีกหนึ่งรอบ ผูกผมเห็นผูกทั้งวัน ผมไม่เข้าใจว่าแบบว่าเชือกรองเท้ามันมันหลุดง่าย หรือว่าแบบน้องน้องผูกไม่เป็นอ่ะ คือหลุดตั้งแต่วันที่ไปจนถึง จนถึงวันที่กลับ วันที่กลับก็ยังผูกอยู่อย่างนั้น วันที่กลับที่แบบว่าผ่านตมที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ก็ยังผูกอยู่อย่างนั้น ก็ยังหลุดอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเออถ้าเกิดทุกคนแบบว่ามีมีคลิปหรือว่าวิธีการผูกเชือกรองเท้าแบบแบบแน่น แน่นหนาผูกครั้งเดียวไม่หลุด รบกวนทุกคนนะครับ ฝากฝากฝากส่งให้จุ๊บหน่อยนะครับ หรือว่าน้องควรจะเปลี่ยนไปใส่แบบเป็นเป็นสลิปออนครับทุกคนฟุบสวมเอาไม่หลุด ดีไหม เลิกใส่ <laughs> จริง เช็คกาวติดเลยค่ะ พิษเผาผมผมไม่ได้เผาเลยนะครับ ผมแค่เล่าตำนานให้ฟังเฉยๆ แล้วก็ทุกคนอยากบอกว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย อากาศหนาวมาก คือตอนแรกผมกะว่า อ่ะสักแบบสิบองศาสิบสององศามันยังพอแบบอ่ะมันยังใส่เสื้อคลุมอะไรแบบว่าแก้แก้หนาวได้บ้างแต่ภาพตัดวันจริงครับทุกคนวันจริงที่ผมใส่เสื้อเชิ้ตไปอ่ะแล้วเดินตรงพรมแดงใช่ไหมคือตอนนั้นอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมเก่งหรืออะไรนะคือหนาวมาก มันหนาวแบบหนาวสั่นติ๊ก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 คือหนาวจริงๆ แล้วก็เดินไปทั้งหน้าหนาวมันเลยแบบเหมือนตัวมันเกร็งอ่ะจนถึงหน้า backdrop ที่สัมภาษณ์อ่ะพี่เขาก็ถามคำถามมาพี่เจ้ากองก็ถามมาเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานนู่นนี่นั่นผมก็คือแบบ ที่ถือไมค์อ่ะยังสั่นอยู่เลยอ่ะเสียงแบบสั่นออกไปเบาๆปุ๊บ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  หนาวมากจริงๆครับ เราก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นทริปที่หนาวที่สุดตั้งแต่ไปมาจนถึงตอนนี้ละมั้งที่เซี่ยงไฮ้อะเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะเจอเป็น feel ประมาณแบบว่าสิบหกองศาสิบเจ็ดองศาคือแบบมันเย็นสบายมากเลยครับผมชอบอากาศหนาว ไปต่างประเทศใครดีสุดครับพี่พีทผมว่าทุกคนดีหมดแหละครับ อยู่ที่ว่าตัวเองมีสไตล์ของตัวเองนะฮะ ใครชอบสไตล์ไหนทุกคนก็ไปติดตามได้ที่ Account เลยนะครับทุกคน I love you. With your brother. Yeah, yeah, yeah. <laughs> In every single time, like the M C will say to me that wedding with your brother. สวัสดีครับพี่พีถ้าพี่อ่านเหมือนจะไปติดตาม TikTok พี่ค่ะ อ้าว ยังไม่ติดตามหรอครับ คน TikTok ผมมันดีมากเลยนะ ถ้าเกิดทุกคนเครียดอะไรอยู่ทุกคนเข้าไปดู TikTok ผมได้นะครับ มันคลายเครียดได้ดีมากเลย ไปติดตามด้วยนะครับ When will you release a solo song? Hmm. I never say that first solo song tell you. Thank you for following นะครับ Or maybe you can like uh looking like an update information of me and my content on MeMindY official and also my private account, my my account, yeah.
ฟอร์ดนอนกรนไหมคะ มันจะแบ่งเป็นเวลาครับทุกคน ถ้าเกิดว่าวันไหนที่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 จุ๊มเนี่ยทำงานเหนื่อยมากๆ แบบใช้ energy มันทั้งวันอะหลับแป๊บเดียวสักพักคลอก คลอก แต่ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยที่แบบว่าทั้งวันอะมันแบบอะทำงานนิดนึง พักเยอะหน่อย มีเวลาได้เที่ยว มีเวลาได้นั่งนู่นนี่นั่น เขาก็จะไม่ค่อยกรนตายแล้วผมจะโดนเผาด้วยหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วทุกคนเดี๋ยวอีกสามนาทีผมไปแล้วนะครับ So I have three minutes left and I will left the live นะครับ Thank you everyone for coming. แล้วพี่พีทนอนกรนไหมคะ ทุกคนครับ เราไม่นอนกรนอยู่แล้ว คนอย่างผมไม่เคยนอนกรนผมว่าทุกคนก็ไม่เคยนอนกรนอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองนอนกรนก็คือเราไม่ได้นอนกรนครับ ผมคุยมานานแล้วเรามาโพสท่ากันบ้างดีกว่า โอเคครับ ยี่สิบแปดแล้วลงเลยสองนาที Happy สงกรานต์โอ้ Happy สงกรานต์ everyone คิดถึงท่าอากาศคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ พี่ดูฟรายคิสพี่พี่ก็จุ๊มใครตื่นก่อนกันคะอ่า ถ้าพูดตามตรงเนี่ย ผม ผมตื่นก่อนแต่ผมนอนต่อครับทุกคน ผมจะตื่นมาปิดนาฬิกาปลุก แล้วผมก็จะนอนต่อ แต่คนที่แบบว่าถ้าเกิดตื่นปุ๊บแล้วตื่นเลยก็คือฟอร์ด คนเรามันทำมันได้ยังไงที่แบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วทุกคนก็ตื่น มันทำไม่ได้ มันต้องตั้งอย่างน้อยแบบสองสามครั้งอะจริงไหม ใครตั้งนาฬิกาปลุกครั้งเดียวแล้วแบบเราตื่นได้เลยคือมันมันมันเกินไปนิดนึง มันเกินไปนิดนึงทุกคน โอเคครับ หุยทุกคนผมไปแล้วนะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาดูไลฟ์ผมมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับช่วงวันหยุดนี้นะครับ Also, thank you everyone for coming and joining my live, and also hope you guys enjoy like Thailand weekend or for everyone that come to Thailand for join the event join the event like Songkran event. Hope you guys safe, please safety and well. See you next time. For today, good night. ฝันดีครับ วันนี้ขอลากันไปด้วยเสียงบอกฝันดีแบบมิกกี้เมาส์ครับทุกคน bye bye ครับทุกคนสำหรับวันนี้ ไปนอนก่อนนะครับฝันดีนะ แล้วเจอกันใหม่ bye bye. Good night everyone. ไปแล้วนะครับฝันดีนะครับ อุ้ยทำไมทำไมบอกจะไปฝันดีแล้วแล้วยอดคนดูเพิ่มขึ้นล่ะทุกคนนี่เข้ามากันไม่ทันละสิไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ